สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำลาบหมูคั่วกันนะคะ อันดับแรกเราจะมาทำกระเทียมเจียวกันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากการโขลกกระเทียมให้ละเอียดนะคะ ถ้าหากว่าเปลือกกระเทียมมีความแข็งหรือว่าหนานะคะ สามารถใช้มีดสับเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปทอดนะคะ โดยที่การทอดกระเทียมนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้กระเทียมติดก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็ต้องรีบตักกระเทียมออกได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ตะแกรงกรองน้ำมันไว้ด้วยนะคะ เราก็จะได้กระเทียมที่หอมกรอบแล้วก็ไม่ขมด้วยค่ะ จากนั้นเราจะมาทำเครื่องลาบกันต่อเลยนะคะ โดยจะมีตะไคร้กระเทียมค่ะ แล้วก็กะปินะคะ ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะเอาสิ่งที่เราตำกันเมื่อกี้นะคะ มาคั่วกับกระทะต่อค่ะ คั่วให้แห้งจนเกิดกลิ่นหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟต้มเครื่องในกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เตาอั้งโล่นะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดแก๊สด้วยค่ะ ตั้งน้ำในกระทะนะคะ แล้วก็ทุบตะไคร้ลงไปใส่สัก สองสาม ต้นนะคะ เพื่อลดกลิ่นคาวของเครื่องในนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องในลงไปได้เลยค่ะ ต้มมาสักพักเครื่องในก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาตักใส่หม้อไว้นะคะ เพื่อที่จะพักเขาให้เย็นค่ะ เมื่อเครื่องในเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเขาให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมลาบเนื้อหมูกันต่อนะคะ เริ่มจากการหั่นหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการลาบนะคะ เมื่อหั่นหมูเสร็จก็ลงมือลาบได้เลยค่ะ ระหว่างที่ลาบเนื้อหมูนะคะ เราก็ใส่เลือดลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็สับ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 รวมกันไปเลยนะคะ พอลาบเสร็จเราก็จะได้เนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสดที่เราเตรียมใส่ในลาบนะคะ ก็จะมีผักชีต้นหอมสะระแหน่ แล้วก็ผักแพรวนะคะ หรือว่าบ้านอานเรียกว่าผักไผ่ค่ะ แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะ นำผักทุกอย่างมาซอยรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปยำในลาบค่ะ ลืมบอกไปว่าซอยหอมแดงใส่ไปด้วยนะคะ ถึงขั้นตอนของการยำลาบแล้วค่ะ เราจะนำเนื้อหมูที่เราลาบไว้นะคะ มาใส่พริกลาบค่ะ แล้วก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องในที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ จริงๆแล้วใครอยากกินลาบดิบก็สามารถทานได้เลยนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ เพราะอาจจะทำให้หูดับได้ค่ะ แนะนำให้เอาไปคั่วก่อนทานดีกว่านะคะ คนจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยกระเทียมเจียวที่เราทำไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ
มีก็เหลืองทองเลย
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาคั่วลาบที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้กระทะใบเดิมที่เราเอาทอดกระเทียมเมื่อกี้นะคะ เพราะจะได้ความหอมของกระเทียมทอดด้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันที่เหลือจากการเจียวกระเทียมเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลาบลงไปคั่วได้เลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนลาบสุกนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ลาบคั่วสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ลาบหน้าตาประมาณนี้นะคะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย